ตอนนี้ก็เหลืองานเก็บงานรายละเอียด ในเรื่องหลังคาเหลือเล็กน้อยและปูกระเบื้อง พื้นด้านบนด้านล่างก็กำลังขัด แต่ตีฝ้าไม้สักก็ อีกประมาณหนึ่งอาทิตย์ก็น่าจะ เสร็จแล้วก็จะ คลุหุ้มเสา ด้วยไม้สัก แต่พื้นล่างก็หินขัดก็คงจะเสร็จก็ ก่อนงานสักหนึ่งอาทิตย์นะก็ขอ ญาติโยมท่านใดที่อยากจะ ร่วมบุญร่วมบารมีนะ สร้างบารมีร่วมกันกับวัดป่าไทรงาม ซึ่งอุโบสถหลังนี้ก็ เราทำไว้เพื่อเป็นสถานที่ปฏิบัติ ด้านบนก็บรรพชาอุปสมบทพระภิกษุสามเณร ส่วนด้านล่างก็เป็นห้องกรรมฐาน ก็จะจุคนได้เป็นพันนะ ก็จะมีนักเรียนนักศึกษาข้าราชการหน่วยงานต่างๆเข้ามาปฏิบัติอยู่ตลอด แต่ฉะนั้นญาติโยมท่านใดอยากจะร่วมสร้างบุญสร้างบารมี แต่กระเบื้องก็ดี นะ